แต่ถ้าคุณดูจาก YouTube เนี่ย คันนี้ลดไป 30,000 คันนี้ลดให้ 30,000 นะ คันนี้ลดไปเลย 40,000 ใครดูมาจาก YouTube ผมให้ราคานี้เลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเจแปนวิสารออโต้คาร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในหัวข้อที่ว่างบ 500,000 จะเลือกรถใช้งานสำหรับชีวิตประจำวันเนี่ย คันไหนดี จะมี 2 คันนี้นะครับ ระหว่าง Honda New City 1.5 S iVTEC นะครับผม แล้วก็เจ้า Toyota New Altis 1.6 CNG ติดจากโรงงานมานะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงว่าการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะประหยัดน้ำมันแค่ไหน ข้อดีข้อเสียแต่ละรุ่นเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากเจ้า Honda ก่อนดีกว่า ส่วนตัวเจ้า Honda นะครับ ไฟก็จะเป็นฮาโลเจนอยู่ครับผม เพราะตัวนี้จะเป็นตัว S นะครับ แต่ก็ยังเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดกับโลโก้นะครับ ประมาณนี้ด้านหน้า แล้วก็มาดูที่ยาง เรามาเริ่มที่ยางเลย ก็จะเป็นล้อจากโรงงานมานะครับ ยังจะเป็นล้อกระทะอยู่ เรื่องยาง ถ้าใครเห็นว่ามันน้อยไป แค่คุณเข้ามา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เราจะมีการบริการหลังการขายหรือว่าก่อนซื้อให้นะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นกระจกที่พับมืออยู่นะ แต่ว่าปรับไฟฟ้าแล้ว ระบบกันการโจรกรรมก็มีติดให้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้อยู่ที่กระจกเลย เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกันต่อก่อน นี่นะครับ เครื่องก็ใสๆเลยนะครับ คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 78,000 โลนะครับผม ไมล์แท้ๆนะครับ เช็คศูนย์ได้เลย สภาพสวยงามนะครับ เดี๋ยวไล่มาเลยจากหัวโช้ค แล้วก็ดูตามฝากระโปรงนะครับ ขอบน็อตเนี่ยน็อตยังเดิมอยู่ครับผม ไล่ไปข้างหน้าครับ คานหน้า คันหน้าพลาสติกแทบไม่มีรอยเลยนะครับตัวนี้สวยนะครับสภาพสวยเลย รถปี 2017 นะครับสภาพดีมาก ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ 117 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 146 นิวตันเมตรนะครับ สภาพ โดยรวมผมให้ผ่านโอเคเลยบางเนี่ยสติกเกอร์มก.ก็มีอยู่ครบนะ ตัว 1.5 ตัวนี้ก็ ใช้งานในเมืองผมว่า เพียงพอนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำความเร็วสูงอยู่แล้วนะภายในเครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านท้ายกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายช่องเก็บของก็ใส่ได้เยอะนะครับกระเป๋าได้ 4-5 ลูกนะครับ เรามาดูอุปกรณ์เนี่ยก็มียางอะไหล่ยังมีให้อยู่นะครับเครื่องมือก็มี แม่แรงก็มีอยู่นะครับแม่แรงจะอยู่ตรงนี้ นี่ว่ายกเวลา เปลี่ยนยางอะไรอย่างนี้นะครับ สีเดิมๆนะครับสีเดิมๆจากโรงงานเลยเราไม่มีการทำสีมานะครับผม เราก็มาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายไล่มา ตัวนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะเป็นตัว S แต่ถ้าเป็นตัว V ตัวอะไร SV เงี้ยมันจะมีฟังก์ชันที่เยอะกว่านะครับผม ก็มีโลโก้บอกมีบอก Honda City ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ มีกระจกไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะเวลามีฝ้าขึ้นมาเนี่ยเรากดปุ่มไล่ฝ้าหลังได้เลย ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในต่อนะครับ ส่วนภายในเนี่ยผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมชอบนะเพราะมันเป็น สีดำ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดสตาร์ทเครื่องโชว์เลยดีกว่า เนี่ยสตาร์ทเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอที่เป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ ปิดเสียงก่อน <laughs> ก็หน้าจอเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอล จะมีโชว์ บอกเลขไมล์บอกทริปบอกเกียร์ นะครับที่เป็นดิจิตอล ส่วนพวกรอบความเร็วหรือน้ำมันเนี่ยยังจะเป็นอนาล็อกอยู่เป็นเข็มอยู่นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็นการปรับกระจกไฟฟ้าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับแต่ยังพับมืออยู่นะได้แค่ปรับเฉยๆแล้วก็มีปุ่มโหมด Econ นะครับเพื่อใช้งานแบบ ประหยัดประหยัดฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ปรับกระจกนะครับก็ยังเป็นขึ้นลงออโต้แค่คนขับด้านเดียวนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม traction control นะครับเวลาปิดเปิดปุ่ม traction control เนี่ยคือการล้อลื่นไถลนะครับแบบล้อฟรีอะไรพวกนี้ ที่สำคัญรถคันนี้ยังให้ระบบ EBD กระจายแรงเบรกมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้หนักไปทางด้านหน้าหรือด้านหลังโดยซะทีเดียว เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นแอร์ก่อนข้างบน แล้วก็จะเป็น แผงหน้าจอโชว์ FM AM นะครับ แล้วก็มีที่เสียบ AUX กับช่อง USB นะครับผม แอร์ก็จะเป็นปรับมือธรรมดานะครับผม ไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับสำหรับตัว S แล้วก็จะเป็น ที่ต้องช่องเป็นช่องต่อไฟนะครับ ตรงนี้เป็นช่องต่อไฟสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆ หัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้มีโหมด S ไว้ขับซิ่งสปอร์ตอะไรหน่อย แล้วก็เป็นเบรกมือธรรมดา ตรงนี้จะไม่มีช่องเก็บของแบบเปิดปิดนะ คือใส่แก้วน้ำได้แค่2แก้วเอง ก็ให้มาน้อยนะสำหรับคันนี้ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ทั่วไปเลย ไม่มีอะไรมากครับข้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อเลยดีกว่าเราก็มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ก็คือสำหรับตัว S เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ เน้นใช้งานมากกว่า แต่ว่าการนั่งผมพูดเลยว่าสบายนะ ขาเนี่ยยืดได้เหลือๆเลย ข้างบนก็เหลือเยอะ ตรงนี้ก็ไม่มีที่เก็บของอะไร แต่ผมขอพูดอย่างหนึ่งว่าสภาพมันดีมากนะ สภาพสวยมาก เนี่ย หนังอะไรเงี้ยได้ไม่มีหลุดร่อนเลยนะครับ มีรอยยับแค่ตามการใช้งานเฉยๆ เดี๋ยวก่อนออกไปเนี่ย ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อรถเนี่ย เดี๋ยวเราทำความสะอาด บิวจัดการภายในให้อีกทีนึงนะครับ ให้เอี่ยมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Toyota กันต่อดีกว่าว่ามีอะไรมั่งไป เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เจ้า Toyota New Altis นะครับ ขอโทษทีที่พื้นเปียกไปหมดเลยนะ เพราะฝนตกผมเลย ขยับรถมานิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันที่เจ้า Toyota New Altis กันนะครับ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยดีกว่านะ มีน้ำหน่อยนะ ฝนเพิ่งตกเสร็จ ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะครับผม แล้วก็จะเป็นกระจังโครเมียมตามสูตรนะครับ แล้วก็ตัดด้วย สัญลักษณ์โลโก้ตา Toyota นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ล้อกันต่อ ล้อจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นะครับ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยตา Toyota ส่วนระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ให้ความปลอดภัยมาผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะ กับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องกันดีกว่า มาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ สภาพก็โดยรวมก็ดีนะครับ ยังสวยอยู่ แผ่นกันความร้อนยังมีอยู่นะครับ ดูที่หัวโช้คเลย เนี่ยรอยยังไม่ได้ไขเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลย เนี่ยรอยน็อตยังไม่ได้ไขนะ สีเดียวกับ ตัวรถเลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คยังมีครบ รูยังกลมนะครับ จับไปต้องมีคมๆหน่อยนะครับผม นี่คันหน้าไล่ไปเลยครับ แทบจะไม่มีรอยเลยนะ เอาจริงๆมีบ้างตามการใช้งานนะครับสำหรับรถ ที่ว่าใช้งานประจำเนี่ย มันจะมีรอยตามการใช้งาน แต่ทุกอย่างจุดองค์ประกอบสำคัญเนี่ยยังอยู่ครบนะ ผมรู้สึกว่าคันนี้สวยมากๆนะ ส่วนสเปคเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ กำลังอยู่ที่ 122 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 154 นิวตันเมตรครับผม ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลย เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อเสียของรถติดแก๊สเนี่ยคือช่องเก็บของจะน้อยมาก เพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการติดแก๊สไว้นะครับ แต่อันนี้ติดมาจากโรงงานนะครับ เราไม่ได้ติดเองนะ โรงงานติดมาเลย เนี่ยช่องเก็บของก็จะใส่ได้ประมาณ 2-3 ใบนะ เรื่องเก็บของผมให้ซิตี้ได้เปรียบนะ แต่เราอย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองดูสภาพด้วยนะ เนี่ยเรามาดูสภาพกันเลย ตามขอบนะครับ เราจิกไปต้องเป็นรอยเล็บนะครับ เพื่อยางที่ยางมันจะยังไม่เสื่อมสมรรถภาพนะครับ ประมาณนี้ ถ้าแข็งจิกไม่ลงเนี่ยคือกรอบหมดแล้ว ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ ส่วนแผ่น กันรอยอะไรเนี่ยกิฟยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ เนียนๆ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากเลยคือ น็อตมันยังไม่โดนไขนะเนี่ยสีมันกลืนไปเลย สวยมากๆนะครับคันนี้สีเนียนๆนะครับ ไม่มีการทำสีมาเลย นะ ภายในเก็บของก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนรายละเอียดหลังรถกันต่อ รายละเอียดหลังรถนะครับก็จะเป็นไฟท้ายจะเป็น LED นะครับ เนี่ยข้างหลังจะเป็น LED ให้นะ มองเห็นชัดเจนนะครับผม แล้วก็จะมีพวกโลโก้รุ่นยี่ห้อ แล้วก็สเปคเครื่องนะครับ 1.6e ไม่มีเซ็นเซอร์หลังเหมือนกันนะครับเหมือนกับเจ้าตัว Honda เลย แล้วก็จะมีแผ่นไล่ฝ้าเส้นไล่ฝ้าให้ด้านหลังเหมือนกันนะครับผม เนี่ยดูเลยมีคราบน้ำหน่อยนะฝนเพิ่งหยุดตกไปเราถ่ายทำต่อเลย ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าว่ามันมีอะไรให้มาที่มันจะเด่นกว่าเจ้า Honda ไหม ไปดูกันเลย เราก็มาดูภายในกันต่อนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนเลยฟังเสียงเครื่องกัน เนี่ย ก็เครื่องนิ่งเครื่องเงียบนะครับ ภายในก็ดูหรูหราอยู่นะเนี่ย สีดำตัดกับสีเบจนะครับ เพิ่มแบบมิติในมุมมองหน่อย ส่วนหน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็จะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลเหมือนกัน ส่วนในส่วนของดิจิตอลเนี่ยจะเป็นการโชว์ สถานะแก๊ส CNG นะครับ เลขไมล์ ตำแหน่งเกียร์นะครับ ส่วนน้ำมันความเร็วรอบก็จะเป็นเข็มอนาล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนด้านพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีปรับเสียง มีปรับเสียงให้ ปรับช่องคลื่น FM AM นะครับผม อันเนี้ย Toyota จะได้เปรียบ มี ลูกเล่นเยอะกว่าเจ้า Honda นิดนึง ส่วนกระจกก็จะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปุ่มสับโหมด CNG หรือน้ำมันนะครับ กระจกก็จะเป็นออโต้ฝั่งเดียวเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งอื่นจะเป็นมือธรรมดาอยู่ ด้านคอนโซลกลาง แอร์2ช่องด้านบนครับผม แล้วก็มีตัวบอกเวลา เครื่องเล่นจะมีใส่ CD FM AM แล้วก็เสียบ USB AUX ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อไฟธรรมดาทั่วไปนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยจะมีแบบโหมด manual มาให้นะครับ คือสับเกียร์ได้ของ Toyota เนี่ยส่วนใหญ่ทุกรุ่นเลยนะ จะมีสับเกียร์ได้ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่แก้วทั่วไปนะครับ ช่องเก็บของมี 2 ชั้น เนี่ยเจ้า Toyota ได้เปรียบ แล้วก็ เบาะจะเป็นเบาะผ้า ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลองดูข้างหลังกันหน่อยว่าจะมีอะไรมั่งเรามาอยู่ในด้านหลังของเจ้า Toyota New Altis แล้วนะครับ ความกว้างเนี่ยผมว่าสูสีกันเลยนะ เนี่ยนั่งยืดขาสบาย ช่องหัวก็เหลือเยอะ ตรงนี้ก็เป็นที่ปรับ กระจกทั่วไปนะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้า สภาพเนี่ยผมว่า สูสีเลยนะ สภาพดีมาก ผมพูดเลย มีการใช้งานแบบ นิดหน่อย ร่องรอยการใช้งานจะเป็น นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆเลย ส่วนใหญ่ยังไม่หลุดลุ่ยอะไรนะครับ ประเด็นที่สำคัญผมขอพูดกับ คันนี้หน่อยนะ เจ้า Toyota New Altis เนี่ย คือคนส่วนใหญ่จะมองว่ารถแก๊สเนี่ย อันตรายหรือเปล่า ใช้ไปจะระเบิดหรือเปล่า จริงๆมันไม่ขนาดนั้นนะ น้ำมันก็ระเบิดได้นะ คือพูดเลย แต่เนี่ยมันเป็นถังแก๊สที่ติดมาจากโรงงานของ Toyota เลยนะครับ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ประหยัดเชื้อเพลิงดีกว่า เรียกประหยัดเชื้อเพลิงมาก ส่วน feeling การขับขี่เนี่ยที่ผมขับมาเนี่ยคือไม่ต่างเลยนะ ต่อให้เป็นระหว่างสับ น้ำมันเป็นแก๊สอะไรเงี้ยหรือแก๊สเป็นน้ำมันก็ไม่มีสะดุดนะ คือขับลื่นไหลต่อสบายมากเลยแถมมีตัวเลือกที่จะใช้จ่ายถูกลงด้วยนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถเลยดีกว่าว่าเจ้าคันไหนจะดีกว่ากัน ไปกันเลย เราก็มาสรุปกันนะครับว่าคันไหนมันดีกว่ากัน จะพูดเรื่องด้านนอกก่อนนะคือ สูสีนะ แล้วแต่คนชอบมากกว่าจะเป็นสาวก Honda หรือจะเป็นสาวก Toyota นะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยตัดสินใจกันเอาเองดีกว่าว่า คันไหนมันสวยกว่ากัน ส่วนภายในผม อันนี้จะเป็นเบาะหนังนะ อันนี้เป็นเบาะผ้า ใครชอบแบบไหนก็อยู่ที่เลือกเอาแล้วแหละ ส่วนเรื่องการขับขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ย ความประหยัดน้ำมันผมพูดถึงความประหยัดน้ำมันดีกว่า เจ้าคันนี้เป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะ มีแก๊ส โตโยต้าเขาเคลมมาว่าใช้แก๊สเนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 67 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะ ผมว่า 67 สตางค์ต่อกิโลเมตรเนี่ยถือว่าประหยัดมากเลย แต่ถ้าเป็นน้ำมัน 9195 จะอยู่ที่ประมาณ 2 บาทกว่าๆต่อกิโลเมตร คันนี้มีแก๊สนะ แต่คันนี้เติม E85 ได้นะครับ คันนี้เติม E85 ได้ วิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะ คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 8-10 กิโลต่อลิตร เมื่อใช้น้ำมันนะครับ เนี่ยเป็นข้อ ตัดสินใจของท่านผู้ชมแล้ว ถ้าอยากเติม E85 ให้มาคันนี้ แต่ถ้าอยากใช้แก๊สกับน้ำมันก็คันนี้ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ทั้งคู่เลยนะครับ 459,000 บาท ราคานี้เลยใครเข้ามา แต่ถ้าคุณดูจาก YouTube เนี่ย คันนี้ลดไป 30,000 คันนี้ลดให้ 30,000 นะ คันนี้ลดไปเลย 40,000 ใครดูมาจาก YouTube ผมให้ราคานี้เลย เท่ากับคันนี้เหลือประมาณ 429,000 บาท คันนี้เหลือประมาณ 419,000 บาท อย่าลืมนะครับ ดูจาก YouTube คุณได้ส่วนลดทันที 3-40,000 บาท และที่สำคัญถ้าใครฉีด วัคซีนป้องกันโควิด -19 มาเนี่ย เราให้ทองทันทีอีก 2 สลึงนะครับ ฉีดก่อนที่จะมาซื้อกับเรานะ แล้วมีใบรับรองมา เราให้เลยทันทีทอง 2 สลึงมาซื้อรถกับเรา ไม่ใช่แค่ 2 คันนี้นะครับ คันไหนก็ได้ในเต็นท์เนี่ย ผมให้หมดเลยนะ แต่ส่วนรถเนี่ยผมให้แค่ 2 คันนี้ ใครดูมาจาก YouTube ผมลดให้เลย 3-4 หมื่นบาท หากใครสนใจรถหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร เราอยากให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมเพิ่มเติมนะครับ ส่วนใครสนใจรถ มาหาเราเราจัดได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ต้องห่วง มาที่วิสารออโต้คาร์ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ